ผมอยากเห็นพี่เล่นโหมด Nightmare ครับ
ได้เลยน้อง แต่แบบนี้มันก็จะธรรมดาไปหรือเปล่า งั้นในคลิปนี้พี่จะจบเกมโดยที่ไม่ตาย ไม่ใช้รถไฟและไม่ขายของ จนจบเกมที่ แปดหมื่น เมตร จะทำได้ไหมนะ ก็ต้องตามไปดูอะแต่เดี๋ยวก่อนกดไลค์ด้วย เนี่ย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 กดให้พี่ด้วย แล้วใครที่ยังไม่กด sub นะ กดให้พี่ด้วย ก่อนอื่นก็ต้องเลือกคลาสกันก่อน แล้วและคุณยักษ์คิดว่าจะเอาคลาสหมาป่าไป พร้อมกับปืนและกระสุนอีกนิดหน่อย เริ่มมาแล้วก็ต้องตุนยากันก่อน ซึ่งก็มีอยู่แค่ ยี่สิบบาทอะนะ อย่างน้อยก็ได้ทั้งสองอันแน่ จากนั้นเราก็เริ่มเดินทางกันเลย เดินทางได้ไม่ไกลแล้วก็ไปเจอฟาร์ม ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ม้าและรถลากมาเลย มันก็สมพรปากจริงๆ ได้ทั้งม้าและรถลาก แต่มันไม่ได้แถมอานมาด้วยอะดิ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับต้นเกม เก็บของเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อ และเหมือนไม่ไกลจากฟาร์มมากนัก ก็มีฝูงม้าสองสามตัวให้เราได้จับกัน เออเอาไปก่อนนะเผื่อมันได้ใช้ แล้วก็เจอแล้วบ้านหลังแรกของเรา ซึ่งบ้านนี้มันก็โคตรเกลือเลยอะนะ เสียเวลาเปล่าแถมเสียเลือดฟรีอีกต่างหาก ไม่น่าเข้าเลย แต่เหมือนโชคจะยังเข้าข้างเรา พอถัดจากบ้านนี้ไม่ไกลก็เป็นแคมป์ของพวกโจร จังหวะพอดีกับที่พระอาทิตย์กำลังตกทำให้สายหมาป่าอย่างเราเนี่ยโคตรโกงเผื่อใครไม่รู้อะนะ สายหมาป่าตอนกลางคืนนี่จะโกงมากๆ จะเพิ่มทั้งความเร็วเคลื่อนที่ และก็ damage ไม่ว่าจะใช้ปืนหรืออาวุธตีใกล้ มันก็จะแรงเป็นสองเท่า และกับตอนเช้าที่เราต้องเดินช้ามากๆ แถมยังตีเบาขึ้นด้วยอีก และในค่ายก็ให้ของที่ต้องการพอดี มีทั้งปืนใหญ่และกระสุนพร้อมเลย หลังจากเก็บของเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ การที่เราเลือกเดินทางตอนกลางคืนจะเป็นอะไรที่ดีกว่า ถึงแม้ว่าอีกแป๊บหนึ่งมันจะเช้าแล้วก็เถอะ พอเช้าแล้วเราก็หยุดพักกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าคุณยักษ์ไปได้อ่านมาตอนไหนก็ไม่รู้ เราก็เริ่มประกอบรถม้ากันเลย ใช้ม้าเดินทางในช่วงเช้า น่าจะทำให้ประหยัดเวลาไปได้เยอะ บวกกับได้ป้อมปืนมาทำให้ได้อาวุธสังหารที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ถึงจริงๆแล้วไอ้ป้อมปืนนี่มันจะยิงเบามากๆก็เถอะ เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อ ไม่ทันไรก็มีคนมาให้ test ละ บางทีอาจจะคิดผิดก็ได้ที่ใช้ป้อมปืนนี่ เพราะมันยิงเบามากๆ แถมเล็งยากสุดๆ ม้าเกือบตาย ก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะ เดินทางกันต่อดีกว่า เดินทางกันอยู่สักพักใหญ่แล้วก็ไปเจอหมู่บ้านแรกกันแล้ว และเราจะไม่แวะก็ไม่ได้ซะด้วยนะ พวกขี้งกติดฟาร์มก็อย่างเงี้ยแหละ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเอาตัวเข้าแลก แถมยังประหยัดกระสุนที่เอามาอีกด้วย ถึงจะใช้เวลาพักใหญ่เลยกว่าจะเคลียร์จบ เอาเฮ้ยรถม้าหยุดได้ไงวะ โอ้คนขับรถม้าชนซอมบี้ จะบ้า และเหตุผลหลักๆที่เข้ามาในหมู่บ้านส่วนใหญ่ เพราะบางหมู่บ้านมันจะมีน้ำมันงูกับ bandage ให้เนี่ยแหละ แต่เหตุผลที่ทำให้เราอยากมามากที่สุด ก็คือการมาเอาน้ำมนต์กับไม้กางเขนเนี่ยแหละ สงสัยจะใช้เวลาเคลียร์หมู่บ้านนานไปหน่อยทำให้มืดซะก่อน ถึงมันจะไม่ใช่ปัญหา แต่ก็ไม่ใช่กับวันจันทร์สีเลือดอะนะทำให้เราและคุณยักษ์ต้องวิ่งหนีแวมไพร์กันรอบหมู่บ้าน เพราะในหมู่บ้านนี้เราก็ยังสำรวจกันไม่เสร็จเลย จริงๆจะสำรวจก็ได้นะ แต่ดูจากเลือดแล้ว เออขอวิ่งหนีดีกว่า พอเช้าแล้วเราก็มาเก็บของ แล้วก็ฟาร์มเงินแดงนิดหน่อย ให้เป็นทุนไปต่อนะ เผื่อรอบนี้เราตาย เสร็จแล้วก็ไปประกอบรถแล้วก็เดินทางกันต่อ หลังจากที่เดินทางกันมานานแล้วก็ถึงสักที เป็น หนึ่งหมื่น เมตรที่โคตรเหนื่อยเลย แต่ใน หนึ่งหมื่น เมตรนี้ก็ยังมีเรื่องดี พอข้างๆนี่ก็เป็นแคมป์ของพวกโจรเลย ก็ถือว่าได้เติมกระสุนกับ bandage ไปอะนะ แถมยังได้หมวกเกราะมาอีกด้วย เก็บเสร็จแล้วแล้วก็เดินทางกันต่อ เดินทางกันจนมืดก็มีหลายบ้านหลายที่ให้อยากแวะเหลือเกิน หลักๆนี่ก็อยากเข้าฟาร์ม เพราะในฟาร์มนี้น่าจะมีมาให้ขี้เกียจนั่งป้อมปืนแล้วอะแล้วก็ได้มาทั้งสองตัวเลย แถมยังได้รถลากมาอีกตั้งอันหนึ่ง แล้วก่อนจะไปแล้วก็เจอปัญหากันนิดหน่อย เพราะไอ้รถลากนี่มัน บักมั้ง ตัวรถกับล้อมันอยู่ห่างกันเฉยเลยทำให้คุณยักษ์ที่ขึ้นไปนั่งป้อมปืน warp หายไปไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลกันมากเพราะไอ้รถลากนี่มัน warp ไปอยู่ข้างหลังอะนะ พอเจอกันแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลย สักพักก็มืดอีกละแต่ดูเหมือนว่าคืนนี้จะเป็นคืนพายุ ซึ่งเราก็เป็นคนที่กลัวพายุมากๆ ไม่ใช่อะไรหรอก ในคลิปที่คุณยักษ์เล่น Dead Rails ห้ามฆ่าใคร มันมีบางช่วงทำให้ฝังใจกับพายุอะนะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ พอเช้าแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ เดินทางอยู่สักแป๊บแล้วก็ไปเจอหมู่บ้าน ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องแวะอยู่แล้วอะนะคงต้องใช้วิธีนี้ล่ะ เพราะเป็นวิธีที่ทำให้เราประหยัดกระสุนไปได้เยอะเลย เคลียร์อยู่สักพักแล้วคุณยักษ์ก็ไปลากตัวอะไรมาให้เราอีกแล้วก็ไม่รู้ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ เรียกได้ว่าเคลียร์กันข้ามวันข้ามคืนกันเลยด้วยความที่ภารกิจของเราคือห้ามตาย แถมยังต้องประหยัดกระสุนอีก เพราะว่าขายของไม่ได้ทำให้ใช้เวลาเคลียร์นานอยู่พอสมควร แต่จริงๆเราไม่ต้องแวะหมู่บ้านก็ได้นะเนี่ย รู้สึกแวะแล้วมันเปลืองยังไงไม่รู้ หลังจากเคลียร์เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ เดินทางได้ไม่ไกลแล้วก็ไปเจอหมู่บ้านร้าง ซึ่งก็เออขอเอาแค่แบงค์แดงก็พอนะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินทางกันไปถึง safe zone เลย เหนื่อยเหมือนเดิม ถึง safe zone ก็ไม่ได้ทำอะไรเดินทางต่อ อยู่ไปก็ไม่ได้อะไรอะนะ เดินทางจนมืดแล้ววันนี้มันเป็นวันพายุซะด้วย โคตรสวยดันเจอพวกโจรไล่อีก กลัวฟ้าผ่าก็กลัวโจรก็ต้องหนีโอ้ยกว่าจะพ้นยังโชคดีที่ข้างหน้ามีบ้านให้ แถมข้างๆยังเป็นหมู่บ้านอีกแต่ไม่แวะหรอกเดินทางต่อกันเลย สักพักแล้วก็ไปเจอค่าย ไม่แวะก็ไม่ได้ซะด้วยเพราะในค่ายนี้มีของให้เยอะ แล้วก็เคลียร์กันอยู่นานเลยเพราะอยากจะประหยัดกระสุนให้ได้มากที่สุดอะไรที่ใช้ได้ก็จะใช้ไปก่อนนะนะฝั่งเราซอมบี้หมดพอดีเราก็เลยต้องรีบไปเก็บของให้เร็วที่สุดเพราะยังมีซอมบี้อีกฝูงที่จะมาทีหลังไอ้ปืนใหญ่นี้มันโคตรมัน ดูเหมือนว่าซอมบี้ฝั่งคุณยักษ์นี่จะไม่หมดสักทีแล้วเลยต้องรีบไปช่วยก่อน เฮ้ยแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้วะ ความอยากประหยัดกระสุนทำเอาเราเกือบตายแน่เคลียร์ให้ไม่ทันเท่าไหร่มันก็มืดซะแล้ว มุกเดิมจ้ะวิ่งหนีรอบค่าย พอเช้าแล้วเราก็มาหากุญแจกัน จะไม่เก็บเงินแดงก็ไม่ได้อะนะ เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อ เดินทางไม่นานก็ไปเจอหมู่บ้านอีกละแน่นอนว่าก็ต้องแวะอยู่แล้วอะเนาะ ของที่ได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่ หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ นี่แหละนะความขี้งกไม่น่าเชื่อว่าคุณยักษ์จะเห็น bandage ในบ้านหลังนี้ได้ เออแน่นอนว่าก็ต้องกลับมาเอาอยู่แล้วสิ ระหว่างทางก็เจอหมาพอดี ก็เลยกะว่าจะเก็บไว้ทำ bug บินซะหน่อย เก็บหมาเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ โอ้ยกว่าจะถึงสามหมื่นเอาทำเลือดตาแทบกระเด็น เดินผ่าน safe zone ได้ไม่นานก็เจอหมู่บ้านอีกแล้ว น้ำมนต์ที่เก็บมาได้ใช้สักที ประหยัดกระสุนไปได้เยอะเลย หลังจากเคลียร์เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ แล้วเราก็ได้ถังมาพอดีจะได้ทำ bug หมาบินสักที แต่ว่าจันสีเลือดอีกละ และไอ้ค้างคาวพวกนี้ก็โคตรเกรียนเลย ต่อให้เราวิ่งเร็วแค่ไหนไอ้พวกนี้มันก็ว้ามาดักหน้าเราอยู่ดี แถมยังตีโดนด้วยนะ โอ้โห กว่าจะเช้า เจอร้านยาพอดี มาร้านยาทั้งทียังต้องเสียเลือดอีกอยากจะบ้า เอาละได้เวลาทำ bug หมาบินแล้ว มาเลยไอ้ดอนลูกแม่ เข้าไปลูก เผื่อใครไม่รู้นะ ตอนนี้เข้า bug เกวียนบินออกไปแล้ว เราก็เลยต้องใช้แรงงานหมาดอนแทนหมาดอน ถึงมันจะบินยากไปซะหน่อย แต่ก็ถือว่าเร็วแรงใช้ได้ บินไปอยู่สักพักแล้วก็ไปเจอปราสาท แต่ก็ต้องจอดข้างหน้าก่อนนะนะ เพราะว่าต้องรอคุณยักษ์เราจะได้ไปด้วยกันกำลังจะไปบุกปราสาทเลยก็ดันมืดซะก่อน มันจะไม่ใช่ปัญหาเลยที่มันไม่ใช่วันพายุ เราก็เลยต้องเดินไปที่ safe zone กันก่อน เพราะข้างหน้ามันถึง safe zone แล้ว และเราก็เข้าสู่สี่หมื่นถ้ามันไม่ใช่วันพายุก็คงบุกไปนานแล้วล่ะ พอเช้าแล้วเราก็เริ่มไปบุกกันเลยด้วยความที่เราอยากประหยัดกระสุนกัน เราก็เลยต้องต่อป้อมปืนซะก่อน ทีนี้แล้วก็พร้อมแล้ว เราจะให้คุณยักษ์เป็นคนขับรถม้าเหมือนเดิม เพื่อความปลอดภัยเราจะยังไม่เข้าไปในปราสาท เพราะอะไรรอบที่เข้าไปไม่เคยรอดเลยทำให้เราต้องมาขับรถล่อมันออกมายิงทีละตัว ช้าแต่ชัวร์ไว้ก่อน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็มืดอีกแล้ว แล้วก็ยังเป็นจันทร์สีเลือดอีก มันมากี่วันแล้ววันเนี่ยทำให้เราและคุณยักษ์ต้องขับรถรอบ safe zone ปอมปืนจะได้ช่วยยิง พอเช้าแล้วเราก็มาขับรถล่อตีนพวกหมาป่าต่อ มันก็ออกมาทีละตัวสองตัว พอล้อไม่ไหวแล้วก็เลยต้องเดินไปดู แต่จังหวะเดินลงไปดูนั่นแหละ มันก็กูนเข้ามาเลย ทั้งแวมไพร์ทั้งหมาก้ามจังหวะนั้นคุณยักษ์ขี่ม้าไม่รอเลยทำเอาเราเกือบตายนี่ยังดีนะที่มีน้ำมันงู ตอนนั้นคว้าอะไรได้ก็ปาไปก่อน แล้วเราก็ไปล่อมันมายิงต่อ แล้วมันก็จันสีเลือดอีกแล้ว รู้นะว่าเป็นโหมด nightmare แต่ไม่ต้องให้มาเยอะขนาดนี้ก็ได้ ขี้เกียจรอแล้วเข้าไปยิงเลยละกัน นี่ยังดีนะที่มันเหลือแค่ตัวเดียว เคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็โซยเลย ได้ปลุกปราสาททีนี้โคตรคุ้ม หลังจากเก็บของเสร็จแล้วก็มาแบ่งของกัน แล้วก็เดินทางกันต่อ แล้วรู้เลยปะแม่งจันสีเลือดอีกแล้วกูจะบ้า นี่กะจะให้โหมด nightmare ตอนกลางคืนเป็นจันสีเลือดหมดเลยปะเนี่ย เดินทางกันจนเช้าเราก็จะใช้ bug หมาบินไปกันต่อ แต่ในขณะที่เราทำ bug นั้น ปึง หมาหาย คือก็ไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนอะนะ เราเช็คของในกระเป๋าแล้วก็ไม่มี กลายเป็นว่าเราก็ต้องเดินไปคนเดียว แต่ว่ายังถือว่าโชคดีที่ข้างหน้ามีโจร ส่งม้าของพวกแกมาซะ และเราก็ได้ม้ามาขี่ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อ และรู้อะไรไหม จันสีเลือดอีกแล้วโอ้ และข้างหน้าก็มีหมู่บ้านพอดี ก็เลยกะว่าจะแวะสักหน่อย อันนี้หมู่บ้านที่เท่าไหร่แล้วนะจำได้ว่าแวะทุกหมู่บ้านเลย พอทีนี้เริ่มช่ำเริ่มเล่นเป็นระเบิดที่เก็บไว้ก็ได้ใช้งานสักที คิดถูกอยู่นะที่แวะ เพราะของที่ได้มาก็คุ้มอยู่ พอตอนที่แวะแล้วก็ได้หมามาพอดีทำให้เราได้บินเข้า safe zone แบบเท่ๆเลย ก็ไม่ต้องอยู่ให้เสียเวลานะเดินทางกันต่อดีกว่า พอเช้าแล้วก็มาใช้หมาบินต่อ สวัสดีค่ะ นี่คือสายการบินหมาดอนแอร์ไลน์กรุณารัดเข็มขัด ขอให้สนุกกับเที่ยวบินนี้ค่ะ บินไปอยู่ได้ไม่ไกลแล้วก็ไปเจอเทสลาแหละ จริงๆจะไม่แวะก็ได้แต่ว่าคุณยักษ์อยากได้ปืนสายฟ้านะเราก็เลยต้องประกอบบอสกัน เพิ่มความโหดตอนท้ายเกมจะได้สู้กับบอสอีก แล้วก็จะพยายามเคลียร์ให้เสียกระสุนน้อยที่สุดกะว่าจะไปยืนข้างบนแบบเดิมแล้วก็ปาระเบิดเอาไอ้พวกนี้มันก็ไม่ยอมเข้ามาสักที คุณยักษ์เลยต้องลงไปล่อพวกมันมา สุดท้ายก็ต้องใช้ปืนอยู่ดี แต่อย่างน้อยก็ประหยัดไปได้เยอะนะ เคลียร์เสร็จเก็บเงินแดงเก็บปืนก็เดินทางกันต่อ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย มันก็มีแคมป์โจรอยู่ข้างๆพอดี อ่ะแวะอีกแล้วนะ แต่ของที่ได้มาก็คุ้มอยู่ เคลียร์เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อกะว่าจะลงจอดแบบเท่ๆ แต่ว่าม้าดอนหายไปอีกแล้ว สงสัยจะใช้งานเยอะไปหน่อย น้องเลยมุดดินหนีไปเลย กลายเป็นว่าตั้งแต่หกหมื่นไปแล้วต้องเดินเอง โอ้โห แล้วคุณยักษ์ก็มาใช้เยาะเย้ยอีก เดินไปอยู่สักพักก็เริ่มมืด แล้วก็เป็นวันพายุเข้าอีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรกับพายุนักหนาคือกลัวอยากเข้าบ้านเหลือเกิน แต่บังเอิญว่าไปเจอพวกโจรก็เลยยิงเอาม้ามาก่อน เผื่อว่าตอนเช้าเราจะได้เดินทางสะดวกขึ้น แล้วก็พักในบ้านยาวๆจนเช้า คือก็รู้ว่ากันไม่ได้แต่ทำทำไมก็ไม่รู้นะ พอเช้าแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันต่อ พอไปได้ไม่ไกลก็เจอแคมป์โจรอีกแล้ว ในคลิปนี้เราเจอมากี่แคมป์แล้วเนี่ย แต่ก็ถือว่าดีเพราะว่าฟาร์มตรงนี้มันง่ายกว่า แถมได้ของที่ต้องการด้วย เก็บของเสร็จก็เดินทางกันต่อ หมู่บ้านข้างหน้าก็คงไม่แวะนะ หลายบ้านหลายที่อยากแวะมาก แต่ข้างหน้าก็จะเป็น เจ็ดหมื่นแล้ว เลยขี่ม้าต่อไปถึง safe zone เลย พอมาถึงก็มืดพอดี ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมก็เดินทางต่อเลย พอเช้าแล้วแล้วก็สังเกตเห็นหมาอยู่ไกลๆกับเมื่อคืนได้หมาก้ามาด้วย แล้วเลยต้องใช้น้องทำ bug หมาบินต่อ เพื่อความรวดเร็วเพราะข้างหน้ามันก็เป็น แปดหมื่น แล้วไอหมาบินนี่มันบินเร็วจริงๆนะ พอใกล้ถึง safe zone แล้วก็ลงจอดก่อนเพราะถ้าไปบุกเลยมันก็คงจะไม่รอด แล้วก็พยายามยิงสอยอยู่ไกลๆ ตัวไหนที่ยิงได้ก็ยิงยิงไปก่อน พอได้จังหวะก็เข้ามาเลย เก็บตัวบนป้อมไปสองตัว ทีนี้ก็สบายละเหลือตัวข้างล่างให้ยิงไม่เยอะเพราะเรายิงมาจากข้างนอกแล้ว เคลียร์เสร็จก็ไปฟาร์มในบ้านต่อ ต้องรีบตุนไว้ก่อนเพราะคิดว่ากระสุนอาจจะไม่พอ เพื่อความชัวร์ก่อนตีบอสแล้วก็มาสร้างป้อมปืนกันก่อน แล้วกระสุนในค่ายนี้โคตรเยอะ ถ้าเอาบอสไม่ลงก็ให้มันรู้ไป ประกอบเสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้บนกำแพง พออยู่ข้างล่างบอสอาจจะเข้าถึงตัวง่ายไปหน่อย พร้อมกับวางกับดักด้วยไม้กางเขน พอทำมาได้เสร็จแล้วก็ไปกดเปิดสะพานเลย ตื่นเต้นสุดๆก็รีบควบม้าขึ้นไปบนกำแพง พอตอนเช้าตัวเราทั้ง damage นอนและเดินช้า และสวรรค์ก็มาโปรด เพราะเวลากลางคืนเป็นเวลาของเรา เราหมาป่าผู้กล้าหาญ ไอ้นี่มาทรงเบียวอีกแล้วนะ เหมือนสวรรค์จะเข้าข้าง แต่จริงๆแล้วมันลงโทษต่างหาก เพราะคืนที่มาน่ะเป็นคืนจันทร์สีเลือดอีกแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วกับคุณยักษ์ก็ใส่นัวยิงบอสกันมันเลย อาวุธอะไรที่เก็บมาได้ก็ปาไปหมด บอกเลยว่าโคตรชิล ไม่ได้น่ากลัวกว่าที่คิด กับดักไม้กางเขนก็ใช้ได้ เพราะไอ้นี่มันเหยียบไปเต็มๆเลย จะขึ้นมาบนกำแพงก็ยากหน่อยนะ สงสัยจะล้อมันหนักไปหน่อย อยู่ดีมันก็ขึ้นมาได้เฉยเลยทำให้เราต้องลงไปเล่นข้างล่าง แต่จังหวะนี้มันก็คงไม่รอดแล้วล่ะ เลือดมันน้อยกว่าเราอีก ฟ้ามืดแบบนี้ทั้งวิ่งเร็วทั้ง damage คูณสอง บอกเลยว่าบอสเทสลานี่ก็ไม่เท่าไหร่ กลายเป็นว่าป้อมปืนที่ทำมานี่ก็ไม่ได้ใช้เลย แถมกระสุนยังเหลือเยอะอีก ถามจริงนี่โหมด nightmare จริงเหรอ เช้ามาก็ไม่มีอะไรทำเดินเล่นรอเวลาหมด คุณย่าก็เอาศพลากไปลากมาเยาะเย้ยไปทั่วแต่จริงคุณย่าอยากจะเอาไปขายนะแต่คิดว่าคงไม่ทันหรอกไหนๆก็ไม่ทันแล้วก็ลากพื้นเล่นไปเลย จริงๆเราไม่จำเป็นต้องสู้ด้วยซ้ำแค่ลงไปตรงสะพานตรงนี้เราก็รอดแล้ว แต่มันก็อาจจะธรรมดาไปหน่อย คือเวลามันเหลือเยอะ ไม่มีอะไรทำก็เลยยิงเล่นกัน และ ก็จบไปแล้วสำหรับ แปดหมื่น เมตรในโหมด nightmare ไม่ใช้รถไฟ ไม่ตายและไม่ขายของ ใครที่ดูจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ อยากให้พี่เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลย ไปละ จุ๊มมัว